สบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหม่อม ชาแนล มื้อนี้หม่อมพาพี่น้องโอ้ยอยากตก คลิปนี้พาพี่น้องมาเก็บผักกาดคิ้วพี่น้อง ผักกาดคิ้วหรือว่าผักกาดตด บ้านก็ฮ้องว่าผักกาดตด บ้านอื่นบ่ฮู้ว่าฮ้องแนวใดเป็นผักกาดที่ หว่านอยู่ในดิน แคมคลองพี่น้อง น้ำลดลงเลยก็หว่าน เป็นแบบธรรมชาติเลย บ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยได้พี่น้องนี่นะ เป็นผักกาดหว่านแบบธรรมชาติดินแม่น้ำคลองดิน น้ำคลองท่วม น้ำคลองลดลงเลยก็มาหว่านผักกาดใส่ เป็นสวนป้า เพิ่นให้มาเก็บเอาไปใช้งาน ก็เลยมาเก็บเอา งามงามพี่น้อง
ลกเอา
ลกเอาเลย บ่เอาต้นใหญ่เด้อร้อยเอาต้นซ้ำนี่มันจังพอดีกินกับลาบนี่ ถ้ามันใหญ่แล้วมันออกดอกเลยกัน เอาไปต้มเฮ็ดน้ำผักก็ได้พี่น้องผักกาดอันนี้ โอ้ก็เลยทุกอย่างมีใส่ผักติ๋ว โอ้ยอย่าไปใส่นะอย่าใส่เลี้ยงงามๆนี่ มันสิหัก ใส่ให้มันอัน หากก็ไปทางหากยอดก็ไปทางยอด เก็บเอาเก็บเอา แต่ลมเท่ ผักปลอดสารพิษพี่น้องเลย ดินคลองก็สิงามแบบนี้แหละพี่น้อง หว่านหยังใส่ปลูกหยังใส่ก็งามๆบ่ต้องใส่ฝุ่นบ่ต้องใส่สารเคมี มาเก็บก็มาเก็บตอนสวยพอดีเสียบ่เนาะ มีแต่ผักกาดทั้งนั้นพี่น้อง เอาใช้มันถือเบื้องเรียบร้อยเด้อเอาเหงามันก็ใส่ทั้งเหงามัน มีจักทงเนี่ยนะ ทงหนึงน่ะเอาไว้ใส่ผักติ๋วเนี่ย ทงหนึงก็ใส่ผักกาดลูกเมื่อไปแวะเก็บผักติ๋วในทาง อันนี้เก็บ ยามัน อันนี้สิเก็บมากินกับลาบเลยพี่น้อง มีงานสิเฮ็ดงานแจกก็เลยเก็บไปให้เขาเจ้ากินกับลาบซี้น ผักกาด ขิว มาตอนแดดมันเลยสิเหี่ยวเบิดเลย เผาลกไว้ไว้ร้อนมันฮ้อนแดด หอมหอม หอมแบบคิวๆสมพอใส่เสื้อผักกาดคิว ลกขาด้วยร้อยเด้อ ป้าไปซองมาเท่านี้ก่อน ว้าย เรียบร้อย ข้าขี้ตมแล้ว เกือบขาดเบิด ขี้ตมขี้ตม ปวดเกือบอยู่พื้นพู้บ่เคยมาสิล่มก็ล่ม มือก็เปื้อนมาตัวบัดนี้
เอาเพิ่มได้ปะล่ะ
สิไปล้างมือสิซ้าย ผูกน้ำคือไก่แท้ มันสิบ่ได้ย่างตีเดียวมือ <laughs> นี่แต่ขี้ตม บอกว่าไปล้างเกือบก่อนเด้อ
เออเออ
อย่าไปย่างลงขี้ตมได้ อันนี้เก็บแต่แถวนี้จะน้อยลมเก็บแถวเทิงนี่เด้ออย่าไปลงเด้อห้อง
อืม
อย่ามันลง ป้าไปล้างเกิบก่อน มันสิบ่ลมซะบ่ ไก่แท้น้ำกะ บ่ไปดอก ไก่ เฮ็ดได้สบายนี่ <laughs> เกิบก็มีแต่ขี้ดินมือก็มีแต่ขี้ตม สิไปล้างซ้าย เบิ่งพี่น้องมือ ลมขี้ตม เท่านี้ก็เด้อพี่น้อง เก็บผักกาดก่อน มันสิบ่แล้ว ไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้ สบายดี